ค่ะกลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ บรรดาญาติโยมที่ศรัทธาท่านบ้างก็ ตัดพ้อกับท่านเจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทร์เจ้าคุณนอ ก็ชี้แจงว่าเหตุที่ท่านอุปสมบทเพื่อถวายพระราชกุศลแห่ง แด่สมโทษค่ะ เหตุที่ท่านอุปสมบทเพื่อถวายพระราชกุศลแด่รัชกาลที่ 6 และศึกษาหลักธรรมจึงต้องการเวลาและความสงบเพื่อศึกษาธรรมะ ถ้ามัวแต่ สารวนคอยรับแขก หรือยุ่งกับเรื่องทางโลก อันไม่ใช่ธุรกิจของสงฆ์จะทำให้ไม่มีเวลาศึกษาปฏิบัติธรรม อย่างไรก็ตามในช่วงพ.ศ. 2510 ถึง 2514 เจ้าคุณนอที่มีชื่อเสียงด้านวิปัสสนาและเคร่งครัดในพระธรรมวินัย ได้อธิษฐานจิตปลุกพระเครื่อง หรือเหรียญเจ้าคุณนอ หลายรุ่นซึ่งจัดว่าได้รับความนิยมจากนักสะสมพระเครื่อง ด้วยมีพุทธคุณขึ้นชื่อว่าช่วยให้ประสบความสำเร็จในอาชีพหน้าที่การงาน